แล้วก็ขอสวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและผู้รับชมทุกท่านพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะสำหรับวันนี้เราก็อยู่กันที่จุดตัดทางรถไฟถนนระนองหนึ่ง ชื่อระนองนะแต่ว่าก็ไม่ได้อยู่ภาคใต้แต่อย่างใดนะครับผมก็จุดตัดทางรถไฟแห่งนี้อยู่ในกรุงเทพนี่เองนะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบริเวณจุดตัดกันสักหน่อย นี่ก็เป็นบรรยากาศบริเวณจุดตัดนะสำหรับจุดตัดทางรถไฟระนองหนึ่งแห่งนี้ก็จะอยู่ระหว่างจุดตัดทางรถไฟถนนปฏิพัฒน์นะครับผมแล้วก็ทางด้านนี้ก็จะเป็นจุดตัดทางรถไฟถนนเสสิริ หรือถ้าจะเอาตามตำแหน่งสถานีนะก็จะอยู่ระหว่างสถานีรถไฟสามเสนกับสถานีรถไฟชุมทางบางซื่อ ทางด้านหน้านี้ก็เป็นถนนระนองหนึ่งนะส่วนทางด้าน ทางด้านนี้นะครับผมก็เป็นถนนกำแพงเพชรห้า ทางด้านหลังก็จะเป็นถนนเทิดดำรินะครับผมถนนเทิดดำริ บรรยากาศโดยรอบนะก็จะดูร่มรื่นนะมีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่สองข้างทางส่วนทางด้านขวาก็เหมือนกับจะมีการก่อสร้างนะ คิดว่าน่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับผมเดี๋ยวยังไงเรามารอชมกันติดตามต่อไปนะ ก็จะมีซุ้มเครื่องกั้นระนองหนึ่งนะครับผม โอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมรถไฟนะในช่วงกลางวันถึงช่วงบ่ายๆที่จุดตัดทางรถไฟระนองหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปชมกันว่า เราจะได้ชมขบวนอะไรนะแล้วบรรยากาศจะเป็นยังไงนะ เรามาชมขบวนแรกนะสำหรับจุดตัดทางรถไฟถนนระนองหนึ่ง มีขบวนรถนะวิ่งมาจากทางบางซื่อเข้ากรุงเทพนะครับผม ยังไม่แน่ใจว่าขบวนอะไรแต่ได้ยินเสียงเป็นหัวรถจักรฮิตาชิ มาแล้วนะครับเสียงน่ารักมาก สี่ห้าหนึ่งเก้า ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามสิบสองชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพ ผ่านไปแล้วครับสุดยอด นี่ไม้กั้นขึ้นเงียบๆเลยนะไม่มีเสียงติ้งติ้งแต่อย่างใด ขบวนแรกนะครับสำหรับในคลิปนี้การชมรถไฟที่จุดตัดถนนระนองหนึ่ง ตอนนี้ก็จะมีรถมานะน่าจะเป็นรถเปล่า จี เอ สี่ห้าสามเจ็ด อ่าไม่ใช่รถเปล่านะครับผม เป็นขบวนด่วนพิเศษที่สามสิบแปด สุไหงโกลก กรุงเทพ และขบวนสี่สิบหกปาดังเบซาร์กรุงเทพ ไปแล้วครับ ขอโทษทีนะ ก็ตอนนี้เราถ่ายยังไม่ทันไรนะก็เริ่มมีฝนลงมาแล้วนะครับผมแต่นั่นก็ยังไม่ใช่อุปสรรคของผมนะเพราะว่าผมมีต้นไม้เป็นเกาะกำบัง <laughs> ตอนนี้ก็มายืนหลบอยู่ใต้ต้นไม้นะ มีขบวนรถไฟผ่านมาอีกหนึ่งขบวน มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะ หัวรถจักรเป็น จี อี เอ เห็นดวงไฟมาแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าขบวนอะไรนะ อ่าเป็นรถสินค้านะครับลาก เป็นแค่เปล่านะโหสุดยอด จี เอ สี่ห้าสี่สอง โอ้สุดยอดแล้วแค่เปล่า ก็ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะ จุดตัดทางรถไฟแห่งนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งนะก็คือรถไม่ค่อยเยอะนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ยืนถ่ายจะข้ามถนนอะไรก็สะดวก ตอนนี้ก็มีรถไฟผ่านมาอีกหนึ่งขบวนนะเป็นฝั่ง มุ่งหน้าไปทางบางซื่อนะครับผม หลังจากที่ฝนตกมาเมื่อสักครู่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะหยุดแล้วนะครับผมก็ สะดวกที่จะออกมาถ่าย มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะที่ดูสวยงาม เห็นต้นไม้สีเขียวนะครับผมสบายตา เป็นรถจากอันสตอมนะขบวนที่มา ผ่านจุดตัดถนนระนองหนึ่ง เร่งมาแล้วครับ อันสตอม เอ็ม ที ยู สี่หนึ่งสามหก อ่าเป็นขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งกรุงเทพสุไหงโกลก ผ่านไปแล้วครับสุดยอด สำหรับในตอนนี้นะเราเห็นรถจากฮิตาชิเนี่ยมุ่งหน้ามาจาก ฝั่งสถานีสามเสน ให้เดาว่าน่าจะเป็นพอเปล่าของขบวนสามสิบสองนะ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าคำรามมาแล้วครับเร่งเครื่องมาแล้ว นี่นะสนั่นของจริงครับฮิตาชิ สี่ห้าสองศูนย์ ก็เป็นพอเปล่าจริงๆนะ มุ่งหน้าจากสถานีกรุงเทพปลายทางย่านพหลโยธิน อ่าสี่ห้าหนึ่งเก้าพ่วงท้ายไปแล้วครับ สำหรับตอนนี้นะครับหลังจากที่ริ้วเปล่าได้ผ่านไปแล้วนะ ก็น่าจะมีพอเปล่ามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพอีกหนึ่งขบวน ก็ได้เป็นหัวรถจักรอันสตอมนะ เป็นเครื่องพิวสติ๊กเครื่องเดิมๆ มุ่งหน้ามาแล้วนะครับ สำหรับรถจักรเป็นอันต้อม สี่สองหนึ่งเจ็ด มีควีนแลนด์สามตู้ตรงกลางนะ น่าจะเป็นพวกรถชานเมือง เป็นริ้วเปล่าของรถชานเมืองนะ สำหรับตอนนี้นะที่ผมเห็นก็มีรถมุ่งหน้ามาจากทางบางซื่อนะ น่าจะเป็นรถเปล่านะครับผม เป็นหัวรถจากฮิตาชินะผ่านจุดตัดปฏิพัฒน์มาแล้ว โอ้สนั่นมาแต่ไกลเลยฮิตาชิ ผ่านจุดตัดถนนระนองหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งห้า หลิวเปล่าขบวนสามสิบเอ็ดนะทักษิณารัถย์ ไม่แน่ใจว่าจะกันต่อหรือเปล่านะเพราะว่ามีรถมาจากทางสามเสนอีก น่าจะต่อนะครับผม ในเมื่อเอาต่อแล้วก็อยู่กันตรงนี้เลยนะ มีเสียงรถจากอันสตอมเร่งเครื่องมาจากทางสามเสน อาจจะเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพตะพานหิน สี่สองศูนย์สี่ สี่สี่ศูนย์ห้าโอ้โห กรุงเทพตะพานหิน สุดยอดครับ โอ้โห สองหัวเลยนะต้อมสองหัว ก็ได้สองขบวนเลยนะครับผมรอบนี้ ตอนนี้ก็เห็นมีรถจาก อันสตอมนะหน้าส้ม มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะครับผม คาดว่าน่าจะเป็นพอเปล่า ก็พ่วงตู้ชั้นสามนะหรือบชสมา เป็นเครื่องอ่าแคทเทอร์ปิล่านะ สี่หนึ่งสองเก้า เป็นรถเปล่านะครับผม สำหรับในช่วงนี้ก็ยังมีฝนพรำๆลงมานะในช่วงเวลาบ่ายๆ ก็ให้บรรยากาศที่สดชื่นนะ พร้อมทั้งต้นไม้ที่เขียวๆ นะสุดยอดจริงๆนะครับผมสำหรับการถ่ายรถไฟ เราไปรอชมกันต่อนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ข้ามมายืนอยู่ฝั่งถนนกำแพงเพชรห้านะก็เปลี่ยนมุมมองการถ่ายจะได้ไม่จำเจนะครับผม เราข้ามมาดูฝั่งนี้นะ กับขบวนรถธรรมดาที่สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพ รถผ่านจุดตัดนะถนนปฏิพัฒน์มาแล้วนะครับผม ก็เป็นหัวรถจากอันสตอมเครื่องเพียวสติ๊กหน้าเหลือง หมายเลขสี่สามศูนย์ห้ามาแล้วครับ สองศูนย์สอง อ่าเรียบร้อยนะครับผม ตอนนี้เราก็ยังคงยืนอยู่ฝั่งเดิมนะบริเวณฝั่งถนนกำแพงเพชรห้า เรามาชมขบวนรถเที่ยวขึ้นนะขบวนรถเร็วที่หนึ่งศูนย์เก้า กรุงเทพเชียงใหม่ รถก็ได้ออกจากสถานีรถไฟสามเสนมาแล้วนะเราเห็นทางด้านฝั่งซ้าย ก็ได้รถจากอันสตอมครับโอ้โหเร่งเครื่องควันกระฉูดกระฉูดเลยนะ ควันขโมงสุดยอด เครื่องลั่นๆนะ ฟิวสติ๊ก จะเป็นหมายเลขอะไรเอ่ย สี่สองหนึ่งเจ็ดครับ สวยงามครับขบวนหนึ่งศูนย์เก้าไปเรียบร้อย มาขบวนสองสามสี่นะครับสุรินทร์กรุงเทพ โอ้โห โอ้มุมเดียวได้สองขบวนเลยนะสวนกัน ขบวนหนึ่งศูนย์เก้าและขบวนสองสามสี่ ขบวนสองสามสี่ก็เข้าสถานีรถไฟสามเสนนะ หลังจากที่ขบวนสองสามสี่นะได้เข้ากรุงเทพเมื่อสักครู่ตอนนี้ก็ จะมีดีเซลเปล่านะเป็นรถจักร จี อี เอ วิ่งมุ่งหน้าสู่บางซื่อนะครับผมผ่านจุดตัดถนนระนองหนึ่ง สีเหลืองสวยงามนะครับ จะเป็นหมายเลขอะไรเรายังเห็นไม่ชัด เป็น จี เอ สี่ห้าสองสาม ดีเซลเปล่านะรอบนี้ ผ่านจุดตัดถนนระนองหนึ่งไปแล้วก็จะผ่านจุดตัดถนนปฏิพัฒน์แล้วก็เข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อนะ มีรถจากอัลสตอมนะ อันนี้น่าจะเป็นขบวนเปล่านะครับผมเพราะว่าไม่มีรถโดยสารขาเข้าแล้ว มุ่งหน้ามาจากบางซื่อเข้ากรุงเทพนะครับผม เป็นเครื่องพิวสติ๊ก มาแล้วครับ หน้าคาดขาวพิวสติ๊ก ควันขโมงสุดยอด สี่สามศูนย์สาม อ่าเป็นขบวนสินค้าเก้าแปดหกนะ ขบวนเก้าแปดหก โอ้สองตู้สุดท้ายสวยงามนะครับผม เป็นบพหลายเสือและลายอินเดียอยู่คู่กันเลย ขบวนพิเศษสินค้าที่เก้าแปดหก สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับผม สำหรับตอนนี้นะผมเห็นมีหัวรถจักร จี เอ มุ่งหน้ามาจากกรุงเทพ ทางด้านขวานะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าขบวนอะไรนะหรือดีเซลเปล่า เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลย คาดว่าน่าจะเป็นพอเปล่านะ จี อี เอ หน้าเหลือง สี่ห้าสี่ห้า โอ้เลขสวยมาก อ่าขบวนสองศูนย์เจ็ดนะครับ กรุงเทพนครสวรรค์ อ่าโทษทีนะผม ลืมไปว่ายังมีขบวนสองศูนย์เจ็ดอยู่ในช่วงเวลานี้ เนี่ยก็อย่างที่เคยบอกนะการถ่ายรถไฟตามจุดตัดนี่ก็ อาจจะต้องใช้ work to down หน่อยนะไม่เหมือนตามสถานีนะครับผมก็ฟังเสียงประกาศเอา <laughs> เป็นอีกหนึ่งรสชาตินะ ตอนนี้เราก็จะมาชมขบวนรถด่วนนะครับผม เป็นขบวนด่วนสายอีสานขบวนเจ็ดสอง อุบลราชธานีกรุงเทพ ผ่านมาอย่างไวนะผ่านจุดตัดถนนปฏิพัฒน์นะครับผมแล้วก็กำลังจะผ่านจุดตัดระนองหนึ่ง เดี๋ยวมาดูนะความไวของดีเซลราง มาแล้ว มาแล้วครับ คันนำ หนึ่งสองหกสี่ แหมไวแค่ไหนก็ถามใจดูนะ อันนี้นะครับรถก็มุ่งหน้าเข้าไปจอดที่สถานีสามเสน ซึ่งก็อยู่ตรงหน้าด้านหน้านะครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นนะผมยืนถ่ายอยู่ด้านใต้ต้นไม้ แล้ววันนี้ก็ไม่มีแดดด้วยนะ เป็นอะไรที่สุดแห่งความฟินนะ สำหรับตอนนี้นะเราก็มาชมขบวนสุดท้ายในคลิป ก็จะเป็นขบวนรถสายใต้ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามสิบเอ็ด กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่ ขณะนี้นะรถก็ออกจากสถานีสามเสนมาแล้วนะก็ได้ยินเสียงเร่งเครื่อง ฮิตาชินะครับสี่ห้าหนึ่งห้า ท้ายขบวนผ่านไปครับ สุดยอด ผ่านจุดตัดนี้ไปแล้วก็เข้าจอดสถานีชุมทางบางซื่อนะแล้วก็มุ่งหน้าลงใต้ และสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นการมาบันทึกบรรยากาศ ที่จุดตัดทางรถไฟถนนระนองหนึ่งนะซึ่งก็เป็นจุดตัดทางรถไฟเล็กๆที่อยู่ในกรุงเทพนะครับผม ในช่วงระหว่างสถานีกรุงเทพถึงชุมทางบางซื่อ ก็ทำลายสถิตินะวันนี้ผมเก็บ ถ่ายรถไฟครบทุกจุดตัดแล้วนะระหว่างกรุงเทพถึงบางซื่อ <laughs> ก็สามารถไปติดตามชมได้นะในคลิปเก่าของช่องผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ